ในขณะที่วิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนี่ยเขาก็ระดมพลังความคิดครับคุณผู้ชมนี่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยมันเป็นภาพสามมิตินะฮะเขาผลิตตู้ความดันลบ เป็นตู้ความดันลบเนี่ยเพื่อไปใช้สนับสนุนการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์และก็โรงพยาบาลตอนนี้เนี่ยเขาก็ไปมอบให้กับโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วก็โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะแล้วแล้วก็จะมีการส่งมอบให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกองทัพบกและโรงพยาบาลอื่นๆต่อไปนะครับเขาบอกว่าตู้นี้เนี่ยมันประหยัดและก็ประกอบติดตั้งได้รวดเร็วภายใน
ค่ะ
สิบห้า นาทีมุ่งลดความเสี่ยงของบุคลากรทางการแพทย์ผู้ป่วยและประชาชนช่วยประเทศนั้นสามารถที่จะฝ่าวิกฤตนี้ไปได้ทางด้านดร.ธเนศ วีระศิรินายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยเนี่ยท่านก็บอกว่าที่มาของโครงการตู้ความดันลบนั้นเนี่ยนะครับก็เพื่อที่จะช่วยเหลือนะครับในเรื่องของโรงพยาบาลต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะช่วยในการรักษาผู้ป่วยให้ทันท่วงทีซึ่งตอนนี้ผู้ป่วยเนี่ยมันเพิ่มจำนวนสูงขึ้นอย่างรวดเร็วนี่แหละ ประโยชน์ของตู้ความดันลบเนี่ยคุณผู้ชมเขาบอกว่าเพื่อใช้เป็นห้องแยกความดันลบทั่วไปที่สามารถให้คนนั่งได้ถึง
ค่ะ
สามถึงสี่ คนหรือว่าหนึ่งเตียงในสถานพยาบาลเคหสถานป้องกันการติดเชื้อทางอากาศสองเนี่ยเพื่อใช้ครอบเตียงผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด
อืม
สิบเก้า ที่มันมีโอกาสที่จะแพร่เชื้อได้
ค่ะ
สามเนี่ยลดระยะห่างความปลอดภัยระหว่างเตียงผู้ป่วยและก็อำนวยความสะดวกแก่แพทย์และก็บุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะฮะ
ในขณะ